นนนี่ไดอารี่
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาช่อง Nonny Diary กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็อยู่บ้านอีกแล้วนะคะทุกคนอยู่บ้าน <laughs> ก็คือเรียนออนไลน์นะคะ ทุกคนแล้วอยู่บ้านอีกแล้ว เพราะฉะนั้นนะคะ แล้วก็อยู่บ้านทำอะไรคะช้อปปิ้งค่ะ แล้วก็สั่งของกันมาอีกแล้วนะคะ ก็นี้นะคะ เป็นพัสดุที่เราสั่งมานะคะ ซึ่งบอกเลยว่ามูลค่านะคะ ประมาณ สี่พัน กว่าบาทเลยนะทุกคนก็อันนี้นะคะไม่ใช่อะไรค่ะ คือเคสโทรศัพท์นั่นเองทุกคนน่าจะรู้ว่าแบบเราเป็นคนที่แบบบ้าเคสโทรศัพท์มากๆเลยนะคะคือแบบซื้อซื้อแบบเยอะมากแล้วก็มีทางทางร้านส่งมาให้รีวิวด้วยนะคะ แล้วก็นี้นะคะ มาจากร้าน บี ที เอส Case นะคะ เป็นร้านเจ้าเก่าเจ้าเดิมเลยที่ครั้งที่แล้วเราก็เคยแกะพัสดุไปนะ คือแบบว่าเขาส่งมาให้แบบเยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราก็ได้นี่มาใช่ไหม iPhone สิบสอง Pro Max นะคะ สี Pacific Blue อันนี้เป็นของคุณแม่เรานะคะ จากใครที่ติดตามที่ช่อง nonny dot com นะคะ ก็จะรู้ว่าเนี่ยเราพาแม่ไปซื้อโทรศัพท์ใหม่อะไรอย่างงี้เนาะฉลองปีใหม่นะคะ แล้วก็ทางร้าน บี ที เอส Case นะคะ ก็ได้ส่งเคสโทรศัพท์ของ iPhone สิบสอง Pro Max แล้วก็ทั้งของ สิบเอ็ด Pro ของเรามาด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะแกะ อุ๊ย วันนี้นะคะเราก็เลยจะมา unbox case นะคะ ทั้งของ iPhone สิบสอง แล้วก็ iPhone 11 เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะคะ กล่องใหญ่มากๆเลยทุกคน แล้วก็แบบหนักมากๆเลย นี่นะคะ มาจาก ไอ จี บี ที เอส underscore case นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ตรงนี้เลยนะคะ เผื่อใครอยากไปสั่งหรือว่าไปลองดูลายดูรุ่นโทรศัพท์ของตัวเองก็ไปดูกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกรีดกันดีกว่านะคะ นี่เป็นอุปกรณ์ในการตัดของเรา หนึ่งสองสามชุย คือแบบเยอะมากทุกคนนี่ น่าจะเป็น <laughs> นี่น่าจะเป็น bubble wrap นะคะนี่อันนี้มีโน้ตมาด้วยนะคะ เขียนว่าสวัสดีค่ะน้องนนนี่ขอบคุณที่ช่วยรีวิวให้นะคะสำหรับแฟนคลับของน้องนนนี่ทางร้านมีโค้ดส่วนลดพิเศษให้ค่ะ ก็สำหรับใครนะคะที่สั่งซื้อสินค้าที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บี ที เอส เคส ดอท คอม นะคะ ก็ใส่โค้ดนนนี่นะคะ จะได้รับส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ไม่มีขั้นต่ำนะคะจำนวน หนึ่งร้อย โค้ดนี่เลยทุกคนเอาแคปเลยนะคะ ก็สำหรับใครที่สั่งเคสผ่านทางเว็บไซต์นะคะของ บี ที เอส เคส ดอท คอม นะคะ ก็อย่าลืมใส่ส่วนลดนนนี่ด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ เลย ไม่มีขั้นต่ำสั่งเท่าไหร่ก็ได้ส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็มีจำกัดแค่ หนึ่งร้อย โค้ดเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมไปสั่งกันได้นะคะทุกคน ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันดีกว่านะคะว่าเราสั่งเคสอะไรมาบ้างนะคะ นี่แบบห่อแล้วก็แพ็คมาดีมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันที่เซตแรกกันดีกว่านะคะ นี่ก็จะเป็นของ iPhone สิบสอง Pro Max นะคะ แล้วแบบสีนี้สวยมากเลยอะ่ะ เนี่ยเป็นซิลิโคน เดี๋ยวจะลองใส่ให้ดูดีกว่านะคะ เป็นซิลิโคนแบบนี้นะคะ คือแบบสวยมากเลยทุกคน เพราะว่าอันเนี้ยเป็นสีแปซิฟิกบลูนะคะ พอใส่แล้วมันจะแบบเข้ากันมาก นี่ เฮ้ยดูแบบมีความเท่อันเนี้ยแบบผู้ชายก็ใช้ได้นะคะ ดูดิ มีความแบบว่าเท่แล้วก็สีเข้ากับตัวแบบตัวกล้องเลยนะคะ สวยมาก ก็จะมีเป็นเคสใสนะคะ แล้วก็มีเป็นเคสใส แล้วก็มีขอบเป็นสีออกแบบทองทองออก rose gold นิดนึงนะคะ นี่เลย สวยมาก แล้วก็จะมีเป็นอันนี้นะคะ นี่ก็เป็น สิบสอง Pro Max เหมือนกันนะ คือเราบอกพี่เขานะคะว่าเป็นสี Pacific Blue นะ แล้วแต่ละอันนะคะที่พี่เขาส่งมาให้คือแบบว่าสีเข้ากันหมดเลยอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นขอบสีแบบว่าฟ้าๆน้ำเงินเข้มนิดนึงนะคะ แล้วก็มีแบบนี้ด้วย เป็นเคสแบบใสๆแบบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเคสใสเหมือนกันนะคะ อันนี้จะมีความแบบว่าใสแบบสวยๆใส่แล้วก็จะมีความเก๋ๆนะคะ แล้วก็ช่วยปกป้องโทรศัพท์ของเราด้วยนะ อันนี้นะคะเป็นลายดอกไม้ที่จะมีความแบบว่าเหลี่ยมๆนะ ใครที่แบบว่าชอบอยากให้โทรศัพท์เป็นทรงเหลี่ยมๆนะคะ จะเป็นแบบนี้ เฮ้ยสีสวยมากเลยเดี๋ยวจะลองใส่ให้ดูนะคะ นี่เป็นแบบนี้ เฮ้ยก็จะมีความแบบว่าน่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะ ดูนี่แล้วสีคือเข้ากันมาก ใครที่แบบว่าไม่กล้าซื้อสี Pacific Blue ใช่ไหม เพราะว่าแบบกลัวว่าจะใส่เคสยากอะไรเงี้ย แบบเลือกเคสก็ไม่สวยอะไรเงี้ย คืออันเนี้ยบอกเลยว่าแบบสวยทุกอันเลยนะคะ เพราะว่าสีมันจะเป็นโทนแบบว่าน้ำเงินน้ำเงินนะคะ คือมันจะแบบเข้ากันหมดเลยนะคะใครที่แบบอยากหาเคสที่แบบว่าเอออยากได้หลายๆสีอะไรเงี้ย ก็ลองไปดูกันได้ที่ ไอ จี บี ที เอส Case เลยนะคะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูของเรากันบ้างนี่เป็น iPhone สิบเอ็ด Pro นะคะ ก็ตอนนี้เราก็ใส่ <laughs> เคสสีรุ้งอยู่นะคะทุกคน แล้วก็จะเป็นสีทองเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันดีกว่าดูกันที่ลายแรกนะคะ นี่อันนี้จะเป็นสนุปปี้นะคะ เป็นเคสใสนะ แล้วเขาก็จะมีเป็นเหมือนแบบว่าหิมะไหลๆอยู่ข้างในนะคะ เป็นสีขาวดูแบบนุ่มนวลมากๆเลยนะ พอใส่กับโทรศัพท์สีทองนะคะ มันก็จะแบบเข้ากันมากๆ ดูดิทุกคน เฮ้ยสวยมาก แล้วก็จะมีความแบบว่านิ่มๆด้วยนะไหลไปไหลมา นี่สำหรับใครที่แบบชอบเคสที่มีอะไรไหลๆอยู่ข้างในนะคะ แล้วก็มีอันนี้นะคะ นี่อันนี้เป็นลายวัวนะทุกคนสวยมากเลย แล้วก็มีเป็นอันนี้คล้ายๆแบบว่าภาพวาดเนาะถ้าใส่แล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ ตรงเนี้ยเขาก็จะช่วยปกป้องเลนส์ของเราด้วยนะคะ ตรงกล้องเนาะ เฮ้ยคือแบบสวยมาก แล้วก็มีความเป็นแบบมินิมอล แล้วก็ติดๆนิดนึงด้วยนะทุกคน นี่เออน่ารักมาก แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นเคสใสนะ คือเคสใสของเขาแบบมีหลายแบบหลายยี่ห้อมากๆเลยนะคะ นี่นี้จะมีความแบบโหแพ็กเกจดูเลอค่ามากอะทุกคน ดูดิ แล้วก็จะมีเป็นอันนี้ คือขอบก็จะเป็นสีทองเลยนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะมีความขาวขุ่นนิดนึง ต่อมานะคะ เรามาดูเคสแบบว่าลายการ์ตูนกันบ้างนะ อันนี้จะเป็นเคสที่มีสายคล้องด้วยนะคะสำหรับใครที่แบบว่ากลัวโทรศัพท์หายอะไรเงี้ย ที่แบบว่าวางแบบเอออยากเล่นแล้วก็ไม่มีกระเป๋าใส่ไม่มีอะไรเงี้ย นี่จะเป็นแบบนี้คือเขาจะมีสายคล้องมาให้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลายนะคะ เป็นลายน้องหมาน่ารักมากเลย ดูสิ แล้วก็ขอบขอบก็จะมีแบบ detail ด้วยนะคะ นี่นี่ก็จะเป็นสายสีม่วงนะคะ เราสามารถปรับความยาวของสายได้นะ แล้วเราก็สามารถคล้องไว้แบบนี้ก็ได้นะคะ นี่คล้องไว้แบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะแบบเป็นแบบสะพายข้างอย่างนี้ก็ได้นะ เหมือนเป็นแบบว่ากระเป๋าสะพายแบบเก๋ๆเลยทุกคน นี่เราใครที่แบบไม่ชอบพกกระเป๋าอะไรเงี้ย ก็ใส่เป็นเคสโทรศัพท์ไปเลยนะคะ ทุกคนอันนี้น่ารักมาก อุ้ย มันเป็นเคสแบบนุ่มๆแบบนี้นะคะนี่ คือมันจะเป็นแบบว่าเหมือนแบบเป็นผ้าๆนะคะแล้วก็เป็นแบบน้องโดนัลด์ดัก น่ารักมากเลยอะมีความเป็นแบบว่าขนๆนะคะเดี๋ยวเราลองใส่กันดีกว่าเนาะทุกคนใส่แล้วจะเป็นแบบนี้คือเราไม่เคยมีเคสที่เป็นแบบขนๆแบบนี้เลยนะพอลองใส่แล้วแบบน้องน่ารักมากนะคะคือมันจะเป็นแบบเคสข้างในนะคะแล้วก็หุ้มด้วยแบบผ้าขนๆแบบนี้นะคะวิปุ๊กปิ๊กมากอันนี้น่ารักมากๆเลยอะชอบมากนะคะนี่ <laughs> มีหางนะคะแล้วก็เท้าของน้องโดนัลด์ดักแล้วก็นี้เป็นลายสนุปปี้นะคะสีจะออกครีมครีมนูนๆนิดนึงนะอันนี้ก็น่ารักเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีเป็นอันนี้อันนี้จะเป็นฟิล์มกระจกนะคะสำหรับ iPhone สิบสอง Pro Max นะคะค่ะก็หมดไปแล้วนะคะสำหรับเคสโทรศัพท์นะคะแต่ว่ายังไม่หมดเพียงแค่นี้ค่ะเราได้ทำการสั่งอันนี้มาด้วยนี่เป็นเคส iPad นะคะก็ตอนนี้เราใช้ iPad Air สิบจุดห้า นิ้วอยู่นะคะนี่เลยจะเป็นไซส์นี้นะคะเคสก็จะมีความแบบว่าเท่ๆอย่างนี้นะคะแต่ว่าเราได้ทำการเลือกเคสมาใหม่นะคะเป็นลายพีชซึ่งแบบ น่ารักตะมุตะมิมากทุกคน นี่นะคะโอ้ย คือเราเป็นคนที่แบบชอบสีชมพูอยู่แล้วนะคะแล้วแบบยิ่งมาเจอเคสลายแบบนี้น่ารักมากแล้วเราชอบมากเลยนะที่ข้างในนะคะมันจะมีความเป็นสีดำสีเข้มๆอะไรอย่างนี้นะเพราะว่ามันจะทำให้ไม่เลอะด้วยนะคะแบบเลอะมันก็จะแบบมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะถ้าเป็นสีชมพูอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบเลอะง่ายนะคะมาเดี๋ยวเรามาใส่กันดีกว่านะคะเรามาเปลี่ยนเคสกันเลยนี่ก็จะเป็น iPad ของเรานะคะเป็นสีดำเนาะ เฮ้ยคือใส่แล้วมีความแบบว่าเข้ากันมากๆเลยอะเพราะตัวขอบของเขาอะเป็นสีดำออกเทาๆนะคะแล้วก็มีช่องสำหรับใส่ Apple Pencil ด้วยนะคะเราก็สามารถพกไว้ได้เลยนะคะแบบนี้ไม่ต้องแบบพกแยกกันนะแล้วมันก็สามารถตั้งได้หลายแบบนะคะจะตั้งดู YouTube ดู Netflix แบบนี้ก็ได้หรือว่าจะตั้งแบบนี้สำหรับเขียนก็ได้เหมือนกันนะคะ นี่เลยมันจะเป็นแบบว่าประกบสามอันแบบนี้นี่ก็จะเป็นตัวกล้องนะคะลายน่ารักมากเลยอันนี้แบบชอบมากทุกคนมีความแบบว่าตะมุตะมิขึ้นมาเลยนะคะ iPad ของเราน่ารักมากเลยแล้วก็ช่วยป้องกันรอยขีดข่วนด้วยนะคะนี่แล้วก็จะมีเป็นอันนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นที่ป้องกัน เลนส์โทรศัพท์ของเรานะคะอันนี้เขาก็จะไว้สำหรับติดตรงเลนส์ตรงกล้องตรงนี้นะคะเพื่อป้องกันเลนส์ของเรานะคะแบบเวลาทำหล่นอะไรเงี้ยเพื่อแบบเฮ้ยกล้องแตกอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็สามารถติดฟิล์มป้องกันไว้ก่อนได้นะคะเนี่ยสำหรับใครที่แบบอยากจะถนอมโทรศัพท์อย่างเงี้ยก็อย่าลืมซื้ออันนี้มาติดด้วยนะคะเวลาโทรศัพท์หล่นหรืออะไรเงี้ยกล้องจะได้ไม่แตกนะทุกคน และยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะก็ยังมีเคส AirPods อีกนะทุกคนคือ บี ที เอส Case นี่คือขายทุกเคสเลยนะตั้งแต่เคสโทรศัพท์เคส iPad ยันเคส AirPods เลยนะคะทุกคนก็นี่เลยนี่ก็จะมีหลายลายมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันทีละลายกันดีกว่าก็นี้ก็จะเป็น AirPods ของเรานะคะเป็น AirPods Pro เนาะเดี๋ยวเรามาลองใส่เคสกันลายแรกนะคะจะเป็นสีเหลืองแบบนี้นะคะที่แบบว่าแถมพวงกุญแจมาให้ด้วยนะ นี่ เป็นเคสแบบว่าสีเหลืองออกคล้ายๆแบบว่า banana นิดนึงเนาะแล้วก็เป็นอะคริลิกแจกันดอกไม้สีเหลืองนะคะแล้วก็เขียนว่า for me นี่เป็นรูปหัวใจนะคะคือด้านหลังที่เห็นขุ่นๆแบบนี้นะคะเราต้องลอกแถบสติกเกอร์ออกก่อนใช้เนาะเพราะว่ามันจะได้ใสนะคะเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนเคสเลยดีกว่าวิธีใส่นะคะก็ใส่ลงไปแบบนี้เลยนะคะนี่ แล้วก็ปิดด้านบนด้านล่างเขามีแบบว่าตัวจุกป้องกันฝุ่นเข้าตรงที่ชาร์จด้วยนะคะนี่ใส่เสร็จแล้วนะคะจะเป็นแบบนี้น่ารักมากเลยอะเราชอบตรงที่มันมีแบบพวงกุญแจแถมมาให้ด้วยอะก็จะเป็นแบบนี้นะคะลายต่อมานะคะก็จะเป็นอันนี้เป็นน้องขนมปังสำหรับใครที่แบบว่ากลัว AirPods หายอะไรเงี้ยกลัวหูฟังหายอันนี้คือ <laughs> ใหญ่มากทุกคนนี่นะแล้วก็แบบน่ารักมากๆเลยนะคะเป็นน้องขนมปังแบบนี้นะคะนี่ก็จะเป็นด้านหลังนะคะน่ารักมากดูดิเป็นเหมือนแบบว่าสะพายเป้อยู่นะคะเขาก็จะแถมเป็นพวงกุญแจมาให้ด้วยนะคะจะมีเป็นลายหมีมาการองนะคะ น่ารักมากๆเลยอะคือแบบว่าสนุกไปกับการเปลี่ยนเคสมากค่ะเป็นแมวแบบนี้คล้ายๆแบบว่าลายเหมือนแบบกระเป๋าเดินทางเลยอะ ท้ายนะคะจะเป็นแบบมุกๆนะเดี๋ยวเราจะลองใส่ให้ดู วิธีถอดนะคะก็ง่ายมากๆเลยนะแค่แบบว่าเปิดฝาแล้วก็ดันอันนี้ออกมานะคะคือมันจะไม่กินตัว AirPods ของเราด้วยนะคะคือเคสจะไม่กินขอบไม่กินอะไรเลยนะนี่นะคะใส่แล้ว AirPods ของเราจะมีความแบบว่ามุกๆนะคะดูแบบเลอค่ามากๆเลยแล้วก็จะมีเป็นพวงกุญแจที่เป็นรูปเปลือกหอยแถมมาด้วยนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะก็หมดกันไปแล้วนะคะสำหรับการแกะพัสดุเคสมูลค่า สี่พัน บาทในวันนี้นะคะคือแบบว่าเยอะมากๆเลยจากร้าน บี ที เอส Case นะคะก็จะมีทั้งเคส iPhone สิบสอง Pro Max นะคะที่มันแบบเข้ากับสี Pacific Blue มากๆเลยนะแล้วก็สำหรับใครที่แบบว่ากลัวเห็นเขาข่าวออกมาใช่ไหมว่าเคสอะมันไม่ช่วยป้องกันเลนส์เพราะเลนส์มันนูนออกมาเยอะอะไรอย่างเงี้ยคือเคสของร้าน บี ที เอส Case นะคะเขาจะแบบว่านูนมาช่วยป้องกันกล้องหลังของเราด้วยนะคะเวลาเราวางหน้าจอหงายแบบนี้นะคะกล้องก็จะไม่โดนโต๊ะหรือว่าไม่โดนพื้นเนาะเพราะว่าตัวเคสเนี่ยเขาจะช่วยป้องกันไว้อยู่แล้วนะคะนี่มันจะนูนขึ้นมาแบบนี้ซึ่งก็มีลายให้เลือกแบบเยอะมากๆเลยนะคะอย่างอันนี้อันนี้ที่เราเพิ่งไปเปลี่ยนมาเมื่อกี้เปลี่ยนอีกแล้วนะคะชอบมากเลยคือมันจะมีความแบบว่าเหลี่ยมๆนะคะแล้วก็สีจะเป็นออกโทน Pacific Blue ด้วยนะ